ของในบ้านกัดเรียบค่ะ แต่ของของเขาที่เป็นเนี่ย เป็นหมอนเป็นที่นอนของเขาเนี่ย เขาจะทะนุถนอม ดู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 นะเนี่ยนะ เอามันเล่นฉุดกระชากลากถู แต่ก็ไม่ทำให้ขาดนะจ๊ะไอ้ตัวเนี้ย บักเนีย บักร้อยเรื่อง พันเรื่อง ยังยังมันกัดขาดแหลกเบิดในบ้านเนี่ย โอ้ย บัดหมอนลิงตัวนี้มึงคือเล่นคือจังแบบ มึงก็บ่เฮ็ดขาดวะ โอ้นี่ โอ้ย กูก็บ่เข้าใจชีวิตจูเนียร์ ของมันจะทะนุถนอมมากเลยนะ มันไม่ทะนุถนอมหรอก มันกัด มันยั้ง ยั้งเขี้ยว ยั้งปากมัน แต่ถ้าเป็นของคนอื่นนะ มันกัดกระจุยกระจาย มันสวบหมดพุ่นน่ะ เบิ่งลิงเจ๊ขอกมัน มันเล่นอยู่จั่งซี้แหละ มันบ่เฮ็ดหยังแต่ละมื้อมันเล่น บ่เล่นเสื้อในก็เล่นอันนี้ เล่นลิงมัน หึ ยามมื้อแลงก็ไปเล่นกับเด็กน้อย ยามมื้อเช้าก็ไปแล่นเตะฟุตบอลของมันไป แต่ยามมื้อแลงนี่ต้องไปหาแก๊งเด็กๆ เด็กน้อย เด็กน้อย บักอันนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์แหน่เด้อจ้า กดติดตามชีวิตจูเนียร์หน่อยนะ จูเนียร์จอมซ่าตัวเนี้ย จอมสวบเลยดีกว่า อืม ใครเลี้ยงหมาแล้วเป็นแบบนี้บ้างคะ ลองกดคอมเมนต์มาดูหน่อยนะ น่าจะเป็นบางแก้วผสม เอ่อ มั่วซั่ว จะร็อตไวเลอร์หรือบางแก้วหรือ อะไรก็ไม่รู้ สรุปก็คือหมาหน้าเซเว่นนั่นแหละ อย่าทำมันขาดนะ ไม่ซื้อให้แล้วนะ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ ชีวิตของจูเนียร์จอม จอมสวบตัวเนี้ย อืม สวบเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง ยกเว้นลิงตัวนี้ของมัน อี